สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI New Car Family ค่ะ และอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันด้วยนะคะ อาจีขออวยพรให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยสวัสดิภาพกันด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ และวันนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford ไอ เม สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ และจะพาทุกท่านไปรับชมกับคันนี้ค่ะ กับตัว Ford Ranger X Hammer นั่นเองค่ะทำไมถึงบอกว่ารุ่นนี้ X Hammer มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ แล้วรถคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าเขาทำมาให้หมดแล้ว ด้วยความที่มีชื่อคำว่า Hammer เข้ามานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของตัวฟอนต์ Ranger นะ ตรงนี้มีมาให้ด้วย กับตัวฝาสกู๊ปหรือฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวฟอนต์ R A N G E R ค่ะ ที่เป็นสีดำนะ และที่สำคัญเลยทางฝั่งด้านหน้าที่ไม่เหมือนใครด้วยในรุ่น X Hammer ก็คือตัวกระจังด้านหน้าหรือ grille นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้ เขาทำออกมาเพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องครอบเนาะครอบตัว F O R D ใช่ไหม แต่เราอะได้เป็นตัวกระจังคาดด้านหน้าที่เป็นตัวฟอนต์ F O R D โดยเอาตัวเอกลักษณ์ที่เป็นตัวด้านหลังที่เป็นพื้นสีน้ำเงินออกนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป มันก็ดูเท่และแปลกตาไปอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันค่ะ นี่ให้มาเป็นสีดำเงาด้วยนะ F O R D แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มาก ให้มันแบบว่าเข้ากับสไตล์ของตัวรถด้วย แต่ที่สำคัญเลย จุดเด่นของในรุ่น X Hammer ก็คือราวหลังคา ตัวที่เป็น rack หลังคาถาดยื่นออกมาแบบนั้น แล้วก็ทางฝั่งของตัว roll bar เหล็กนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้กับทางฝั่งด้านหน้านะ ยังมีทางฝั่งของตัว กันชนด้านหน้าที่เป็นสีขาว วันนี้เราพารับชมสีขาวกัน ตัวนี้จะเป็นสีขาวขนาดใหญ่ หูเกี่ยวลากจูงมีมาให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายนั่นเองนี่สีดำเลย แล้วก็จากที่สังเกตนะ กระจังด้านหน้าตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำด้านด้วยนะ นี่มันก็ไม่ได้แบบเงาจนถึงขั้น บริเวณตัวฟอนต์เนาะ ไปดูกันต่อกันที่ไฟหน้ากันดีกว่าค่ะ ไฟหน้ายังคงความที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะ มีไฟ Daytime Running Light รูปตัว C แบบ แอล อี ดี ค่ะ อันนี้สวยนะ เล่นลวดลายได้ตรงนี้สวยมากเลย มากันที่ฝั่งของไฟตัดหมอกกันบ้างค่ะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ให้มาเป็นการตกแต่งบริเวณของตัวไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมค่ะ นี่หันตัว C เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime กับตัว ตกแต่งด้านล่างค่ะ มากันที่ด้านข้างกันบ้าง เพราะว่าทางฝั่งด้านข้างตรงนี้เขาให้คิ้วล้อและซุ้มล้อมาค่ะ ตกแต่งมาจากโรงงานเลย ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้ว ตัวนี้เป็นสีดำเลยเพื่อให้เข้ากับชุดเซตของ X Hammer นั่นเองค่ะอ่ะ สีดำขนาดใหญ่อย่างนี้ มาดูสเปคยางและล้อยางกันบ้างดีกว่า เพราะว่าถ้าตัวสเปคยางล้อยางเนี่ย เป็นยาง Bridgestone นะทั้ง สี่ เส้นเลย สเปคยาง สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ตัวเครื่องยนต์ตรงนี้การตกแต่งเครื่องยนต์เราไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เป็นตัวซิงเกิลเทอร์โบนั่นเอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ มีตัวโครเมียมด้านหน้าด้วยนะ กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างให้มาขนาดใหญ่ ด้านบนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวตรงกลาง ด้านล่างเป็นสีดำผิวทรายค่ะ อืม <coughs> ไปที่ฝั่งด้านบนกันบ้างที่อาจีบอกไปว่ามีตัวถาดนะ ตัวถาดหลังคาด้านบนที่มีตัวจับให้เรียบร้อยเลย เราสามารถจะขนของไม่ว่าจะเป็นหนักแค่ไหน ก็สามารถใช้งานได้ เพราะจุได้ถึง ห้าสิบสี่ กิโลเลยค่ะ ก็จะแคมปิ้ง จะไปไหนอ่ะ จะขึ้นดอยหรือว่าจะพาไปหาน้องๆ ต้องการที่จะไปทำบุญแล้วต้องการวางของสัมภาระต่างๆด้านบน หรือเป็นจักรยานด้านบน เราก็สามารถใช้งานของตัว Hamer ตัวนี้ได้ค่ะเราก็เขียนไว้เลยว่า maximum load อยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ นี่ มีตัวฟอนต์ให้ด้วย และทางฝั่งของด้านนี้กันบ้างค่ะ นี่มากันที่ประตูด้านข้างกันบ้างนี่ทางฝั่งประตูตรงด้านนี้นะ ก็จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย บันไดข้างยังมีมาให้ค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นบันไดสูงก็ด้วยความตัวรถที่เป็นสี่ประตูยกสูงก็ต้องมีบันไดข้างมาให้ด้วย แล้วก็จะมีทางฝั่งของเอ่อตัวที่เป็นผิวกันลื่นมาให้นี่ตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ก็ให้มาในรุ่นนี้ที่เป็นสีขาวอ่ะต่อกันมาเรื่อยๆเลย ทางฝั่งด้านหลังกันบ้างนี่ที่บอกไปว่ามี roll bar เหล็กมาให้ อันนี้ก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันเลยทาง Ford Thailand นั่นแหละ จับมือกันกับทาง Hamer ค่ะนี่จะให้มาเป็นแบบใหญ่มากเลยนะ มีการตกแต่งลวดลายข้างล่าง ตรงนี้ตรงกลางเป็นลาย Kevlar ค่ะ มีตัวฟอนต์ที่เป็น Hamer ด้วย แต่รูปทรงอ่ะเขาจะยาวจนถึงด้านหลังกระบะด้านท้ายเลยนะ นี่ แล้วก็จะมีตัวน็อตมีการใช้งาน ถ้าเราไม่อยากแต่งแต่คิดไม่ออกหรือว่ายังไม่มี inspiration ในการจะแต่งรถเราก็สามารถดูคลิปนี้ค่ะ เพื่อทำการตกแต่งได้ จริงๆแล้ว Hamer มีหลากหลายรูปแบบนะ ที่เราจะสามารถตกแต่งการใช้งานได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ให้พาทุกท่านมารับชมกันค่ะ ทางฝั่งด้านล่างกันบ้างดีกว่านี่ด้านหลังนะ ช่วงล้อด้านหลังค่ะ ก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้ถังน้ำมันเชื้อเพลิง เปิดการใช้งานได้ โดยที่เวลาเราปลดล็อกเราก็สามารถใช้งานได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นไบโอดีเซลถึง บี ยี่สิบ เลย แต่ตอนนี้ บี ยี่สิบ เหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ ก็จะใช้เป็น บี เจ็ด บี สิบ กันนั่นเอง อ่ะ มาลงมาด้านล่างกันค่ะ ทั้งฝั่งของล้อยางด้านหลังค่ะ ยาง Bridgestone สเปคยาง สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นดรัมเบรกนะ นี่เราจะเห็นจานเบรกสีดำขนาดใหญ่เลยค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ เป็นแหนบซ้อนพร้อมมีให้โช้คอัพมาไว้นอกแชสซีค่ะ นี่ ตัวแป้นเหยียบด้านหลังตรงนี้นะ เพื่อให้เราก้าวเข้าไปด้านใน แต่ตอนนี้ก็ถือว่าก้าวได้นะ ถึงแม้ว่าจะมี roll bar เหล็กขวางเราก็ยังทำได้ค่ะ มากันที่ไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายค่ะ นี่จะให้มาเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบฮาโลเจนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟทับทิมข้างล่างใช่ไหม ไฟถอย ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟเบรกค่ะ ให้เป็นไฟหลอดมาหมดเลย ฝั่งด้านหลังตรงนี้นี่มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ตัวเปิดจับค่ะ กระบะด้านท้ายเป็นสีดำ แล้วก็ยังมีทางฝั่งของนี่เลย สัญลักษณ์ ด้านหน้าเปลี่ยนตัวกิวให้นะ ตัวกระจังด้านหน้าให้ ด้านหลัง ยังเป็นคงความเอกลักษณ์ของเขาเหมือนเดิมค่ะ และยังมีตัวกล้องค่ะ ช่วยถอยจอดด้านหลังให้ด้วย นี่ ฝั่งด้านล่างตรงนี้ กันชนด้านหลังค่ะ ก็จะมีตัวแป้นมาให้เป็นสีดำ อ่าแล้วก็ด้านล่างเป็นสีขาวค่ะ ยางอะไหล่มีด้านล่างหนึ่งเส้นนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเปิดกระบะด้านท้ายให้ดูดีกว่า อันนี้ปูแม็ก liner มาให้แล้ว เรียบร้อยเลย ปูแม็ก liner ให้แล้ว ด้านหลังก็จะมีตัวแม็ก liner Ford ค่ะ อ่าหนึ่งสองสามอึ๊บ นี่ นั่งได้สะดวกสบายเลย อ๊บ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันด้วยค่ะ เพราะว่าภายในตัวรถเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสี่ประตูใช่ไหมภายในก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะ ในตัว Ford Ranger X Hammer ค่ะ เขาให้ชื่อนี้มานะ นี่ภายในจะเป็นแบบด้านนี้เลย อ่า นี่ค่ะ อ่ะ ก็ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวล็อก belt ให้ มีตัวยึดเบาะเด็กมาให้เฮ้ทางฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องวางของ มี power outlet charge ให้ค่ะ ไปที่ฝั่งของด้านข้างประตูกันบ้างดีกว่า อึบทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวประตูที่เป็นสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวจับเปิดที่เท้าแขนเป็นหนังค่ะ แล้วก็มีช่องวางของช่องวางขวดน้ำให้ด้านข้างค่ะ อ่า ไป เราจะพาทุกท่านไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันด้วยค่ะ นี่ถ้าทางฝั่งทางด้านคนขับค่ะ เราก็จะพาทุกท่านรับชมทางด้านนี้เลย นี่ตามมาจีมาได้เลยค่ะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวด้ามจับสีเดียวกันกับตัวรถช่องเสียบกุญแจค่ะ อึ๊บ อ่า ฝั่งด้านนี้นะ นี่ไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกตัวปลดล็อกค่ะ ตัวกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แล้วก็ตัวปรับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตัวเบาะที่ให้มาด้านในเป็น เบาะผ้านะ นี่ให้มาเป็นเบาะผ้าค่ะ แล้วก็นี่ปรับเอน ปรับเลื่อนได้เลยเป็นแบบแมนนวลค่ะ และพวงมาลัยที่ให้มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยสีดำนะ แล้วมันกดได้เป็นซอฟต์ด้วย ไม่ได้แข็ง วัสดุทำออกมาดีนะ แล้วก็ปรับทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางค่ะ ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ อึ๊บ ปิดเก็บ ตัวปรับไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ ปรับระดับไฟได้ถึงห้าถึงสี่ระดับมาถึงสี่ระดับนะ นี่ นี่ก็จะเป็นในรุ่น Ford Ranger กระบะ สี่ ประตู X Hammer นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมค่ะ สามารถมารับชมได้ที่โชว์รูม Ford ไอ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไป ตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของตัว Ford Ranger X Hammer กันค่ะ มารับชมด้านในกันเลยค่ะ ในตัว Ford Ranger X Hammer ค่ะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการขับขี่ที่เป็นการเช็คระยะการข้อมูลการเดินทางค่ะ การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองก็สามารถตั้งค่าการใช้งานบริเวณหน้าจอได้เลย นี่ก็จะเป็นภายในของตัวในรุ่น X Hammer ค่ะ นี่โหมดการใช้งานโหมดการขับขี่ค่ะ ก็มีให้เราได้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal ค่ะ โหมด eco ค่ะ โหมด ลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นค่ะ นี่อุณหภูมิด้านนอกตัวรถนะ สามสิบสาม องศาณขณะนี้ค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านขวาค่ะ นี่เลยก็จะมีตัวขีด สาม ขีดแบบนี้ ให้เราเข้าหน้าเมนูของตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ รับสายแบบแฮนด์ฟรีค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ เพิ่มเสียง ลดเสียง ด้านหลังของพวงมาลัยที่ให้มาในรุ่น X Hammer ค่ะ ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยว ไฟสูง ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาดูกันที่จอกลางกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้จอกลางที่ให้มาค่ะ หรือว่าหน้าจอแสดงผลข้อมูลการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น Entertainment ตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของตัวบริเวณหน้าจอด้านนี้ หรือว่าการเข้าฟังก์ชันเมนูต่างๆค่ะ ทางฝั่งด้านล่างจะมีปรับอุณหภูมิทางฝั่งด้านซ้ายนะ แล้วก็ปรับพัดลมทางฝั่งด้านขวาค่ะ น้ำยา เอ ซี เราสามารถเปิดตรงนี้ด้านนี้ได้เลย พอเปิดขึ้นมาระบบปรับอากาศมันจะขึ้นให้เองอัตโนมัติตรงนี้ด้วย นี่ แต่ถ้าเราต้องการปิดเราก็สามารถปิดได้ เราสามารถเลือกได้ว่าตัวโหมดการใช้งานค่ะ จะใช้บริเวณแค่ด้านล่างตรงนี้ หรือว่าทางฝั่งด้านหน้าของผู้โดยสาร ก็จะมีให้เราได้ใช้งานข้างล่างข้างบนด้วย ก็จะมีลมบอก หรือว่าใช้ Max เอ ซี ตัวนี้ก็เผื่อเราจอดด้านนอกตัวรถ เอ่อ นอกอาคารกลางแจ้งนานๆนั่นเองค่ะ อ่ะ ปิดไปเลย เวลาปิดก็มันก็จะรอประมาณนิดนึงแล้วก็จะปิดเองแบบนี้ค่ะ ลงมาทางฝั่งด้านล่างกันบ้างค่ะ กับ ตัวพอร์ตการใช้งานไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ อ่า อย่างที่บอกไปว่ามีปุ่มการใช้งาน สอง ปุ่มค่ะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มโหมดการใช้งาน สี่ โหมดที่ให้พารับชมกันไปแล้ว แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ และข้อดีของในรุ่น X Hammer นะ หรือว่าในรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเกือบทุกรุ่นเลยใน Ford ค่ะ ตัวนี้สามารถสั่งสตาร์ทรถค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ได้ด้วย ตัวนี้เกียร์ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ ข้างหน้าเวลาการเข้าเกียร์เราก็ต้องกดแบบนี้ แล้วก็ดันได้เลย มีบวกและลบให้เราใช้งานค่ะ หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำ เบรกมือที่ให้มาในรุ่น X Hammer ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือแบบแมนนวลค่ะ หัวปุ่มเป็นสีดำนะ หนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะ ที่เท้าแขน นี่ สีดำขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีทางฝั่งของช่องเก็บของขนาดใหญ่ มี power outlet charge ให้ใช้งานค่ะ นี่ร้อยสายออกมาด้านนี้ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นร้อยสายเข้าไปข้างในเนาะ ไปกันต่อค่ะ ทางฝั่งของเบาะผู้โดยสารในรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นเบาะผ้าค่ะ ด้านบนหัวหมอนเป็นสีดำอ่าเป็นผ้าสีดำนะ ด้านล่างตรงเนี้ยนี่ปีกด้านข้างก็จะเป็นสีดำหมด ยกเว้นตรงกลางค่ะ ที่ให้มามีการใช้งานของสีมาด้วยนี่สีขาวตัดดำนั่นเอง มันก็จะเป็นออกเทาๆเนาะ เบาะที่ให้มาเป็นแบบแมนนวลนะ ปรับเอนปรับเลื่อนด้านหน้าได้เลยค่ะ ฝั่งแดชบอร์ดด้านหน้ากันบ้างค่ะ ตรงด้านนี้คอนโซลนะ คอนโซลด้านหน้า ก็จะมีด้านบนที่เป็นลวดลายแบบรังผึ้ง ตรงกลางเนี่ยให้มาเป็นสีเทานมค่ะ นี่ตรงกรอบของตัวช่องปรับอากาศก็ให้มาเป็นสีเทานมเหมือนกัน มีช่องวางของให้ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ฝั่งด้านนี้เราสามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะ หรือว่าเราอยากจะวางของเราก็สามารถวางได้ค่ะ ด้านบนกันบ้างค่ะ ที่บังแดดนะ ให้มาในรุ่นนี้ก็จะมีกระจกในการใช้งานค่ะ ฝั่งของผู้โดยสาร ถ้าฝั่งของทางด้านคนขับจะเป็นช่องเสียบบัตรนี่แต่ให้มาเป็นแบบใหญ่ ๆ เหมือนกันนะ ตัวที่บังแดดเนาะเราก็จะได้ไม่ร้อนด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนกันด้วยเนาะ แล้วก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแล้วนี่ มีช่องใส่แว่นด้านบนให้ค่ะ ในตัวรุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับระบบเบรกค่ะ เอ บี เอส อี บี ดี ค่ะ มีถุงลมนิรภัยค่ะ ในตัว สี่ ประตูให้มาทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วย เดี๋ยวจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมด้านหน้าตัวรถกันค่ะ แล้วก็สรุปของห้องเครื่องยนต์กันด้วยค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้า ในตัว Ford Ranger X Hammer คันนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่า นี่พาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ กับตัวข้อมูลห้องเครื่องยนต์ในตัว Ford Ranger X Hammer ราคา เก้าแสนเก้าพัน บาทคันนี้กันค่ะ อ่า อึ๊บ นี่ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่หน้าตาเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบค่ะ ในตัวข้อมูลเครื่องยนต์ค่ะ ที่ให้มาในตัว Ford Ranger X Hammer ค่ะในตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง DOHC สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี Turbo Charger พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ นี่ ในรุ่นนี้นะไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้ว สามารถ เข้ามารับชมแล้วก็จองรถได้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ราคาค่ะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทค่ะนี่ก็จะบอกว่าตกแต่งให้หมดแล้ว จากโรงงานเลยมีการมี warranty ให้นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาหาหรือ add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด อาจิยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูมฟอร์ดด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับตัว Ford Ranger กระบะ สี่ ประตูคันนี้ X Hammer นั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ และก็สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ของไทยกันด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกเส้นทางค่ะ สวัสดีค่ะ